หลากหลายนะครับยังไงอยากให้เดินดูกัน
ค่ะอ่ะ มาถึงสองศิลปินสาวสวยของเราตอนนี้กำลังมีซีรีส์อยู่พอดีเลยนะคะในโอกาสนี้ขอเสียงตบมือต้อนรับซอนญ่าและลูกหมีจากซีรีส์ Affair รักเล่นกล
เล่นก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยทำไมสัวยหุ่นดีสูงกันอย่างนี้เนี่ยโอ้
สวัสดีคร บ เนาะโอ้โห ว้าว
ว้าวโหนี่ออร่ามาเลย
หลบให้เลยอ่ะเรายืนหลบให้เลย
พี่พี่ขอพี่พี่หลบแป๊บนึงนะเขาเขาบอกให้พี่หลบด้วยนะ
เอามีร้องเพลงก่อน เอามีร้องเพลงก่อนด้วย
ต้องหลบต้องหลบเพราะเขาจะมาพร้อมกับบทเพลงเพราะๆค่ะ
โอเค
เพลงนี้ไม่ใช่ของใคร มันเป็นเพลงของเธอ อย่างที่ฉันนั้นเป็น ของเธอ
ซอนญ่าลูกหมีครับ
เพราะจังเลยนี่
สวัสดีเออ
แสดงก็เก่งนะ
ใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนแบบเป็นทางการบนเวทีนี้เชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกหมีนะคะ ลูกหมีPunyapat ครับ
สวัสดีค่ะ ซอนญ่านะคะ SonyaSaranphat ค่ะ จาก Affair รักเล่นกลค่ะ
นี่แล้วพอเข้ามาคู่กันนี่คือเหมาะสมมากๆเนาะกระแสซีรีส์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โหจะบอกว่าเกินที่เราคาดหมายไป
ใช
อ่าฮะ
่
มากๆเลย คือตอนแรกที่เราถ่ายทำก่อนถ่ายทำเสร็จ เรารู้สึกว่าแค่แฟนๆคนไทยชอบเราก็ประทับใจมากแล้ว
ใช่
แต่พอมันไปไกลถึง worldwide เรารู้สึกว่าแบบโหมันเกินคาดเราไปมากๆ
อืม เนาะแล้วเดี๋ยวนี้แฟนๆต่างประเทศเนี่ยเขาบางทีตั้งใจมาเลยนะมาเพื่อมาหาเลย
ใช่ค่ะ
เนาะ
เรากระแสกระแสตอบรับจากต่างประเทศเป็นยังไงเล่าให้พี่หมิวฟังหน่อย
ต่างประเทศค่อนข้างเยอะมากเลยจริงๆเราคิดว่าแถวเอเชียก็คือแบบค่อนเยอะแล้วค่ะ ไปแบบโหหลายทวีปมากเลยที่แบบเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
พวกเราก็ดีใจนะคะที่น้องๆทั้งสองคนได้มี
ใช่
ใช
โอกาสมา
่
ร่วมงานกับเรา PraewCharity นะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับเราในครั้งนี้
ขอบคุณค่ะยิน
อืม ตื่นเต้นเลยตอนแรกเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นงานแรก ๆ ที่พวกเราเปิดตัวหลังจากที่ซีรีส์ on ไปได้แค่สอง อี พีก็รู้สึกว่าเป็นงานอีกหนึ่งงานที่เป็นทางการที่จะได้เจอแฟนคลับ
ครับ
แล้วก็เพื่อนๆนักแสดงค่ายอื่นด้วย ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับโอกาสนี้
ใช่ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่มาอยู่ตรงนี้พร้อมกับทุกคนแล้วก็พี่ๆสองคนนะคะ ดีใจมากๆเลยขอบคุณมาก
อ่าแต่วันนี้ขึ้นมาบนเวที PraewCharity สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับทีมงานของเราคือ Love in the Air หนึ่งคำถามที่สองคนนี้ต้องตอบทั้งคู่นะครับ นิยามคำว่า love in the air ในมุมมองของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะซอนญ่าก่อนนะหรือว่า ลูกหมีก่อน
อ่ะถ้ามุมมองของหมีเองหมีรู้สึกว่า Love in the air เนี่ยหมายถึงว่าอิสระทางความรักละกัน รู้สึกว่าในปัจจุบันเนี่ยความรักเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบ
อืม
มันไม่จำเป็นต้องเป็นเพศไหนกับเพศไหน คือมันเป็นอะไรก็ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายรักกัน หรือว่าจะเป็นความต่างวัยของความรัก คือถ้าถ้ามีความรักแล้วคนสองคนมันก็คือสิ่งสวยงามอยู่ดีเลยค่ะคืออิสระทางความรักจริงๆ
ครับ คำตอบน่าสนใจมากปรบมือหน่อยสิเอ่
ใช
อ
ซอนญ่าบ้าง
ใช่ของฉันเหมือนกันเลยแต่ว่าจะขยายความนิดนึงคือมันไม่มีข้อจำกัดเลยค่ะไม่มีเหตุผลว่าทำไมเราถึงรักคนนี้
ครับ อืม
ด้วยอายุเพศหรืออะไรใดๆก็คือทุกคนสามารถมีความรักได้ทั้งหมดเลยค่ะ
นี
อื่ม
อ่าฝากซีรีส์หน่อยฝากผลงานด้วยนะคะเราอ่ะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสชมต่อ
ได้เลย
อืมอืมอืม
จากนี้จะชมได้วันไหนกี่โมงที่ไหนแล้วก็ หลังจากเนี้ยเราจะได้ติดตามผลงานอะไรได้อีกนะอ่ะใครก่อนซอนญ่า
อืม ฝากให้เต็มที่เลย
อ่ะก็คือตอนนี้ซีรีส์ Affair รักเล่นกลของพวกเราเนี่ย on ไปสอง อี พี แล้วทางช่องวัน สามสิบเอ็ด สี่ทุ่มสิบห้านาที คือตอนเนี้ยกำลังเข้มข้นแล้ว แต่ว่ามันจะมีแบบแซ่บๆ แล้วมันก็จะมีแบบไปได้อีกใน อี พี ต่อๆไป ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ใช่
เออ
ใช่ใครที่ชมสดไม่ทันเนี่ยแล้วก็อยากดูเวอร์ชันที่มันแซ่บขึ้นหรืออะไร
อุ๊ย
อ๋อ
เหรอ
ใดๆ
มีเวอร์ชันแซ่บกว่า
ใช่เรามีใน Uncensored ค่ะเป็น YouTube Channel ของ Change สองห้าหกหนึ่งนะคะแล้วก็ iQIYI ค่ะ
ก็ไปดูกันได้ ดูทุกเวอร์ชันเลยก็ได้
ใช่ดูทุกเวอร์ชันเลยก็ได้ค่ะมันก็จะความแซ่บมันก็จะต่างกันกับในทีวีอะค่ะ
ผมชอบการชวนดูในครั้งนี้มาก มันช่างชวนให้เราต้องต้องดูทุกเวอร์ชันจริง
ใช่ต้องดูทุกเวอร์ชันค่ะแล้วก็ฝากเพลงด้วยเมื่อกี้เราร้องเพลงเป็น
ๆอ่า
โอ เอส ที ของ Affair รักเล่นกลใช่ชื่อเพลงว่าอะไร
อย่างที่ฉันนั้นเป็นของเธอเป็นเพลงที่พวกเราสองคนร้องกันเองประกอบ
ใช่
ก็คือแอบบอกว่ามีน้ำตากับเพลงนี้มาแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ตั้งใจทำกันมากๆเลย ก็ฝากทุกคนติดตามเพลงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฝาก Affair แล้วก็เพลงของพวกเราด้วยนะคะ
โอเคนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งซอนญ่าและก็ลูกหมีด้วยนะครับ วันนี้
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเนาะที่สองนักแสดงสาวสวยของเราก็ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในครั้งนี้ด้วยก็